ทำไมอากาศมันเริ่มหนาวอีกแล้วอะคะทุกคน จบเกมนะคะลิเวอร์พูลเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ สามหนึ่ง เกือบหลับเหมือนกัน แต่ก็ยังกลับมาได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ข้ามาทวงตำแหน่งจ่าฝูงของข้าคืนแล้วนะคะ ลิเวอร์พูลทำได้ โอ้ยเกมแม่งโคตรอึดอัดเลยอะทุกคน คือถ้าครึ่งแรกเนี่ยไม่ได้ลูกของดาวินนะคะ ลูกขยันของเขาเนี่ยที่ไปบล็อกลูกเอ่อเปิดจากผู้รักษาประตูของเชฟฟิลด์นะคะ มาติดบล็อกนูนเยสแล้วก็กระดอนเข้าประตูไป โอ้โห ลูกง่ายๆ ลูกแบบ basic basic เงี้ยไม่ นูนเยสไม่ไม่เอานะคะ ต้องลูกแบบนี้ค่ะ ยิงทั้งทีให้โลกได้จำ ก็คือทั้งช่วงครึ่งแรกนั่นแหละ ได้แค่ลูกของนูนเยส ที่เหลือก็คือแบบ อือหือโคตรอึดอัดเลยทุกคน เกือบด้วยนะ เกือบโดนเขาด้วยนะ จบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม เปิดครึ่งหลังมาเรียบร้อย โดนจ้า อืม แต่เขาก็แก้เกมได้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กกาค่ะ แม็กอลิเตอร์ของพวกเรานะที่ยิง โอ้โห บอกเลยว่าตะข่ายเกือบขาดค่ะ ยิงเป็นจรวดเลยอะ่ะ โคตรสวยลูกนี้ ทำให้ลิเวอร์พูลนำเชฟฟิลด์ สองหนึ่ง ได้ลูก สองหนึ่ง แล้ว ถ้ายังทำประตูหนีห่างไม่ได้ มันก็คือยังอึดอัดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเกมของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นนะ แล้วก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลได้ประตูต่อฝาโลงจากโคดี้กักโปนะคะ ในนาทีที่ เก้าสิบ สามหนึ่ง ไปเลยจ้า คือวันเนี้ยโอ้โห ถ้าใครได้ดูนะคะ คือมันเป็นเกมที่แบบโคตรจะอึดอัดอะทางด้านของเชฟฟิลด์ก็มาเล่นดีอะไรคืองงมาก นี่คือทีมบ๊วยเหรอ โอ้ สู้สุดใจเกมรับมีวินัยขั้นสุด อื้อหือ จริงๆเลยเกือบบ๊วยติดคอนะคะ แต่ว่าวันนี้บ๊วยลื่นคอค่ะ และที่สำคัญเก็บ สาม แต้มได้ก่อนที่จะไปเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้โหตอนอัดคลิปอยู่เนี่ย โอ้โห แมนยูโดนนำ สองศูนย์ พลิกกลับมานำ สามสอง เฉย ยังไงก็เบาๆให้เราหน่อยนะ เบามือให้เราหน่อยนะ คือตอนนี้ เจ็ดสิบ กว่านาทีแล้วนะคะ แมนยูก็พลิกกลับมานำ สามสอง โหดอะ กลัวแล้วอะ เอาเป็นว่าเด็กของอย่างเราไปนอนกันได้แล้วนะคะ ทุกคน เก็บแรงไว้ที่แดงเดือดค่ะ วันนี้ โอ้โห ขอบตาไม่ไหวแล้ว ไปค่ะ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ่าฝูงอ้ายหนาวจังเลย พี่ชายฉันหนาว อีกแล้ว รู้สึกว่าคืนนี้มันอากาศดีจังเลยอะค่ะ เชื่อว่าแฟนหงส์คืนนี้ก็คือนอนหลับฝันดีกันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าคืนนี้จะนอนน้อยแต่พรุ่งนี้ ขยันทำงานกันแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> ฝันดีอรุณสวัสดิ์นะคะ อะไรเอ่ย คุ้นๆ